สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Improve Mindset Channel ที่จะทำให้คุณได้พัฒนา mindset เพื่อผลลัพธ์ที่คุณต้องการค่ะ คลิปนี้จะเป็นการนำเสนอเนื้อหาชีวิตที่ประสบความสำเร็จเริ่มต้นจาก mindset และ 5 step พัฒนาตนเองด้วย growth mindset มีคำถามว่าคุณแก้ปัญหาผิดจุดอยู่หรือเปล่า ชีวิตของคนประกอบด้วย2สิ่งได้แก่ mindset คือสมองส่วนที่มีหน้าที่รู้ คิด และนึก Skill Set คือความสามารถที่จะบรรลุเป้าหมาย แต่ความสำคัญของสิ่งนี้ไม่เท่ากัน mindset สำคัญกว่า Skill Set ถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ mindset ควรมี 70% ส่วน Skill Set อีก 30% ค่ะ เมื่อคุณเข้าสู่วัยทำงาน หลายคนมักประสบกับปัญหานี้ ทำมากขึ้นเหนื่อยกว่าเดิม ตื่นเช้า นอนดึก แต่รายได้ประมาณเดิม โบนัสก็เท่าเดิม คุณอาจจะแก้ปัญหาผิดจุดก็ได้ เพราะถ้าคุณสนใจแต่ skill set พัฒนาความสามารถจนลืมไปว่า มูลค่าของตัวเองนั้นมีมากกว่าผลตอบแทนที่ได้รับแล้ว ผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คนส่วนใหญ่จะเกิดอาการเบื่อหน่าย ซึมเศร้า หมดไฟ รู้สึกว่าไร้คุณค่าทั้งที่คุณมีค่ามหาศาล ชีวิตคนก็เหมือนบ้าน เปรียบชีวิตคนเหมือนบ้านหนึ่งหลัง mindset เปรียบเสมือนตัวบ้าน และ Skill Set เปรียบเสมือนเฟอร์นิเจอร์ คุณอาจจะเก่งภาษา เก่งคำนวณ เก่งท่องจำ เก่งศิลปะ เก่งเทคโนโลยี คุณสนใจอะไรก็ไปพัฒนา เปรียบเสมือนซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่มีฟังก์ชันหลากหลายมาไว้ในบ้าน แต่คุณอาจจะลืมเรื่องสำคัญไป คุณไม่เคยคิดทำความสะอาดบ้านเลย สุดท้ายเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงแค่ไหน เมื่อมีฝุ่นเกาะก็พังได้ง่าย ไร้ค่าเพราะอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสม ในทางกลับกัน ถ้าบ้านสะอาด เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในบ้านก็น่ามอง น่าใช้ด้วยค่ะ ดังนั้น mindset จึงสำคัญกว่า Skill Set ค่ะ การพัฒนา mindset ที่ง่ายที่สุด คือการอ่านหนังสือ mindset ของคนเก่งๆ จะเป็นใครก็ได้ คุณจะเข้าใจวิธีคิดของเขา ลองคิดว่าถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบเดียวกัน คุณจะทำอย่างไร มีวิธีแก้แบบไหน จะผ่านไปได้อย่างไร แล้วคนที่คุณอ่านเขาจะทำต่างจากคุณไหม มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง นอกจากได้วิธีคิดแล้ว การเรียนรู้ชีวิตคนอื่น ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนดัง จะทำให้มนุษย์มีแรงบันดาลใจค่ะ พรแสวงคำตอบของคนประสบความสำเร็จ ถ้าคุณลอง search หาข้อมูลใน Google วิธีไหนที่นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ คำตอบที่ปรากฏแทบทุกเว็บไซต์คือ ความพยายาม หมายถึง นิสัยไม่ย่อท้อ อึด และสู้กับปัญหา ฟังดูง่ายแต่จริงๆเป็นสิ่งที่ทำยากมาก คุณรู้ไหมจุดตัดจริงๆของคนประสบความสำเร็จกับไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ EQ พรสวรรค์หรือต้นทุนของชีวิต แต่เป็นพรแสวงหรือการขวนขวายพัฒนาตัวเองและไม่หยุดยั้งค่ะ ทำความเข้าใจ mindset ที่มีอยู่ในตัวคุณ mindset ของคนแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรก Fixed Mindset แบบปิดตาย เชื่อว่าทักษะตนเองมีขีดจำกัด และพัฒนาเพื่อข้ามขีดจำกัดไม่ได้อีกแล้ว ส่วนกลุ่มที่2 เป็น growth mindset แบบเปิดกว้าง เชื่อว่าตนเองสามารถพัฒนาทักษะต่างๆได้เสมอ ก่อนจะปรับ mindset คุณควรรู้และเข้าใจ mindset ของตนเองก่อนว่าเป็นแบบใด สมมุติให้คุณประสบเหตุการณ์ที่ต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน Keyword คือ คุณคิดอะไรอยู่ ถ้าคนที่มีแนวโน้มเป็นคนมี Fixed Mindset จะคิดว่า จะทำได้หรอ ถ้าทำผิดมาอายนะ ฉันทำไม่ได้แน่เลย ส่วนคนที่มี growth mindset ก็จะคิดว่า ดูท้าทายจัง หรือฉันอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ขอลองก่อน ฉันยังไม่เก่งวันนี้ แต่ถ้าให้เวลาฉันก็เรียนรู้ได้ ถ้าคุณอยากเป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิต และมีความสุขด้วย คุณต้องมี growth mindset ความต่างของสองกลุ่มนี้คือ แม้ว่าประสบปัญหาเดียวกัน แต่จะคิดไม่เหมือนกัน เมื่อเจอปัญหาใหม่ คนที่มี Fixed Mindset จะพยายามหลีกเลี่ยง ส่วนคนที่มี growth mindset จะพยายามขอลองทำดูก่อน คุณลองนึกภาพตามว่า คนสองกลุ่มนี้เมื่อโตไปถึงวัยทำงาน พวกเขาจะอยู่ในจุดเดียวกันหรือไม่ บางคนเรียนเก่งมาก แต่เป็นคนมี Fixed Mindset ขังตัวเองใน safe zone จนไม่กล้าทำเรื่องท้าทาย หมดไฟได้ง่าย และย่ำอยู่ที่เดิมไปครึ่งชีวิต ในขณะที่คนเรียนปานกลาง ค่อนไปทางอ่อน อาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเองผจญภัยในโลกกว้าง จนก้าวหน้าอยู่เสมอ สถานการณ์แบบนี้มีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นการศึกษา ความสามารถ หรือแม้กระทั่งใบปริญญาก็ไม่สำคัญเท่ากับคนที่มี growth mindset เพราะไม่ใช่แค่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า แต่จะมีความสุขมากกว่าด้วยค่ะ 5 step พัฒนาตนเองด้วย growth mindset คุณคงเคยได้ยินประโยคที่ว่า คนที่ประสบความสำเร็จมีแนวคิดแบบคนสำเร็จ แล้วแนวคิดคนสำเร็จเป็นอย่างไร วันนี้มีคำอธิบายค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จจะมี growth mindset เชื่อว่า ปัจจุบันที่เป็นอยู่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการพัฒนา มนุษย์พัฒนาได้ด้วยการให้คุณค่า อยากท้าทาย พยายาม และเรียนรู้ ในขณะที่คนทั่วไปจะมี Fixed Mindset เชื่อว่าคุณสมบัติของตัวเองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และกลัวความผิดพลาดหรือล้มเหลว จนไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่เคยทำ จึงประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น หากได้มีโอกาสไปอ่านประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะพบว่าทุกคนเกิดมาเป็นคนธรรมดา บางคนมีต้นทุนชีวิตน้อยกว่าคุณ โอกาสน้อยกว่าคุณ แต่เขามีความพยายามมากๆที่จะ 1. เรียนรู้ 2. หาโอกาสลองทำสิ่งใหม่ๆ 3. ล้มแล้วล้มอีก แต่ก็ยังมุ่งมั่นลองทำจนกระทั่งวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จ คุณก็เช่นกัน คุณสามารถพัฒนาตัวเองให้มี growth mindset เพื่อประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยใช้หลักการ 5 step ดังนี้ค่ะ step ที่ 1 ยอมรับคำพูดลบๆในหัว เวลาที่คุณจะลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ จะมีคำพูดในหัวของเรามาเตือนเราอยู่เสมอ เช่น เธอแน่ใจใช่ไหม เธอจะทำได้จริงเหรอ แล้วถ้าผิดพลาดล่ะ คนอื่นจะมองเธอว่าอย่างไร กลไกนี้เตือนมาจาก Fixed Mindset ขอแค่คุณรับรู้และยอมรับว่ามี Fixed Mindset ภายในตัว ซึ่งทุกคนมีได้เป็นเรื่องธรรมดา การยอมรับตัวเองได้นี่แหละคือพื้นฐานในการพัฒนามนุษย์ค่ะ step ที่ 2 มนุษย์มี2ทางเลือก เมื่อคุณรับรู้ว่าเรามีเสียงภายในที่ฉุดรั้งอยู่ ให้บอกตัวเองว่าเราเลือกได้ มนุษย์มี2ทางเลือกคือ เลิกหรือเริ่ม ถ้าคุณมองว่าเป็นอุปสรรคก็จะไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าคุณมองว่าเป็นโอกาส ก็จะมุ่งมั่นพยายามปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หรือแนวทาง และทำต่อเนื่องจนสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ step ที่ 3 คุยกับตัวเองด้วยคำพูดเชิงบวก เมื่อคุณเลือก เริ่ม อยากมุ่งมั่นพัฒนาก็จงพูดกับตัวเองด้วยคำพูดเชิงบวก เช่น ฉันไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ฉันเชื่อว่าฉันสามารถเรียนรู้ได้และฉันจะพยายาม หรือคนประสบความสำเร็จทุกคนก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยผิดพลาด แต่เขาล้มแล้วก็ลุกเร็ว และเดินหน้าด้วยความพยายามต่างหากล่ะ คำพูดเชิงบวกนี้แหละจะผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้าด้วย growth mindset step ที่ 4 ผลลัพธ์ไม่เกิดหากคุณไม่ลงมือทำ หัวใจสำคัญของ growth mindset คือการลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เมื่อคุณทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ช่วงแรกอาจจะยังทำได้ไม่ดี แต่เมื่อทำซ้ำๆมากพอ คุณจะเกิดทักษะ ความชำนาญ และทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ step ที่ 5 ไม่ลืมที่จะปรับกลยุทธ์อยู่เสมอ เมื่อทำไปสักพักและทำได้ดีแล้ว อย่าลืมตรวจสอบว่าสิ่งที่ทำไปนี้ช่วยให้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นหรือไม่ คุณต้องทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นหรือน้อยลง หรือต้องมีทักษะอะไรอีก เมื่อรับรู้แล้ว คุณคง step ที่ 1 ใหม่ แต่มั่นใจได้ว่าคุณผ่านมันมาแบบผู้ชนะตนเองครั้งหนึ่งแล้ว จะกี่ครั้งในอนาคตข้างหน้า หากมี growth mindset คุณก็จะผ่านไปได้ ขอบคุณเนื้อหาจากหนังสือบทเรียนคุณค่าความสุขและการลงทุนของ VI หมายเลข1 ดร.นิเวศ เหมวชิระวรากร โดยกองบรรณาธิการสำนักพิมพ์พลาวค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Improve Mindset ซึ่งจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนำเสนอเนื้อหาดีๆ และมีประโยชน์ต่อผู้ชมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ